สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมอมี 3 เทคนิคนะคะที่จะป้องกันไม่ให้ทุกคนขยี้ตาค่ะ เทคนิคแรกนะคะก็คือการที่มีสติรู้ตัวค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการขยี้ตาเนี่ยเกิดจากการที่ตาเป็นอวัยวะที่มีเส้นประสาทมากที่สุด แล้วเวลามีอะไรเข้าตาเนี่ยร่างกายนะคะจะทำการป้องกันตัวนะคะโดยการขยี้ตานะคะเป็นธรรมชาติของร่างกาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขยี้ตาบ่อยเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายนะจะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณที่เราขยี้เนี่ยอักเสบมากขึ้นโดนทำลายมากขึ้นนะคะ อีกทั้งเวลาที่มือเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อปนเปื้อนนะคะ เวลาเราไปขยี้ตาก็จะทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายไปในตาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่มีสติรู้ตัวตลอดเวลาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยพึงระลึกว่าเราไม่ควรขยี้ตานะ และเราก็จะไม่ขยี้ตาค่ะ เทคนิคที่2นะคะก็คือการใส่แว่นหรือเฟซชิลด์นะคะ ทุกวันนี้นะคะเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยกำลังแพร่ระบาดนะคะสำหรับใครที่ทำงานใน ที่ที่มีคนเยอะหรือว่าที่ชุมชนนะคะ การใส่เฟสชิลด์เนี่ยนอกจากจะป้องกันโควิดแล้วนะคะ ก็จะป้องกันการขยี้ตาด้วยค่ะ เนื่องจากเราขยี้ไม่ได้นะคะ มีเฟสชิลด์กันอยู่ ในขณะที่แว่นตานะคะสำหรับคนที่มีสายตาผิดปกติอยู่แล้วเนี่ยการใส่แว่นก็จะช่วยให้การมองเห็นชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ขยี้ตาด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนลุคนะคะ ก็สามารถหาแว่นที่เก๋ๆหรือว่าแบบสไตล์เท่ๆอะไรเงี้ยมาใส่ก็จะทำให้ดูดีมากขึ้นด้วยค่ะ เทคนิคที่ 3 เทคนิคสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำให้มือไม่ว่างค่ะ ทำยังไงบ้างนะคะ ก็เช่น การเขียนหนังสือ การอ่านหนังสือ การเล่นมือถือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ในมือนะคะ กินก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามือที่มันไม่ว่างเนี่ยไปขยี้ตาได้ค่ะ เทคนิค 3 เทคนิคง่ายๆค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ